ลเนาะ
ครับ
อ๋อ เนี่ยเขาเริ่มแล้วนะวันที่สอง
เรือ มีแต่เรือภายในภายนอก
เรือภายในเหรอ
ภายนอกไม่มีไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้เอามา
เฉพาะตำบลท่าม่วง
ครับ ครับเอาแต่ตำบลท่าม่วง
เขาจัดมาทุกปีไหมปกติน่ะ
ทุกปีครับ
อ๋อแต่ปีที่แล้วจัดไหมปีที่แล้วครับ
จัดประจำทุกปีอย่างนี้แหละ
ทุกปีเลยเหรอจัดสนามนี้เนาะ
ครับ
อืม
จัดประจำทุกปีอย่างนี้เลย
ปีนี้น้ำน้ำเยอะไหมอย่างอย่างปีที่แล้วมันท่วมน่ะพ่อ
โอ้ปีละมาในตลิ่งชันตรงนี้ท่วมหมดเลยครับ
บ่อตรงนี้น่ะเหรอ
ครับเนี่ยเนี่ยไอ้ที่สองแหละ
อ๋อตรงนี้บริเวณนี้ท่วมหมดเลยเนาะ
ครับ ยังบ้านผมคอกวัวตรงนี้ยังท่วม
มันมันเข้าไปยันบ้านเลยเนาะโอ้เพราะบ้านมันต่ำเนาะ
นู่นน้ำถึงนู่นเลยครับ
ครับบ้านมันต่ำเนาะตรงนี้น่ะมันไหลหมดเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
อ๋อแต่ปีนี้มันก็คือไม่ท่วมอะเนาะ
ครับ
โอ้ดีจังเลย ก็เราก็จัดทุกปีทุกปีประจำประจำเป็นแต่จัดจัดภายในเนาะ
ครับ จัดทุกปีประจำ ครับ
โอ้น่าสนุกดีจังเลย
แต่ก่อนเอาเรือภายนอกด้วยทุกวันยังไงเขาไม่เอาเอาแต่ภายใน
เหรอแล้วแล้วเขาทำไมเขาเลิกเอาเรือภายในครับเออไปภายนอกครับ
เอาแต่เรือในตำบล
ลุงอยู่สตึกเดี๋ยวก่อนเด้อลุงถ่ายสดอยู่แป๊บนึงไอ ไอ อ๋อเหรอเหรอเอยคือปีนี้เขาก็จัดประจำประจำเนาะครับเนาะ
ครับ จำทุกปีครับ
อืม เรือภายในตำบลท่าม่วงก็หลายหมู่บ้านเนาะครับ
ครับหลายหมู่บ้าน ทั้งหมดมันมี หมู่หมู่บ้านหมู่บ้านผมเนี่ยหมู่หนึ่งเนี่ยก็มีสองลำ
สองลำ
ครับ บางบ้านก็ลำหนึ่งบางบ้านก็สอง
ครับผม เอามารวมกันที่นี่อันนี้มันเป็นสภาตำบลหรือว่าอะไรตรงเนี้ยนะครับ
ครับมารวมที่นี่
เป็นองค์การบริหารตำบลเหรอ
อ๋อนี่ก็เป็น จุด ไอ หมู่หนึ่งของหมู่หนึ่ง
หมู่ของหมู่หนึ่งนะครับ
ครับตำบลท่าม่วง
โอ้เขาก็ว่างใหญ่นะ
ครับสภาก็มันอยู่นู่นบ้านบ้านยาง
อ๋อสภาอยู่อยู่อยู่บ้านยาง
ครับ
ครับ อ๋อฝั่งนู้นหมู่บ้านอะไรครับที่เห็นอยู่นู่นน่ะ
บ้านสำโรงบ้านพิมานพลเงิน ไปทางนู้นอีกก็บ้านท่าเรือ
อืม ครับอ๋อบ้านท่าเรือด้วยเนาะ
ท่าเรือสะพานผ่านไปที่ธนบุรี
ไอ้แม่น้ำมูลนี่มันไปยันนู่นเลยเนาะครับเนาะไปถึงท่าตูมเลยเนาะครับ
พูดแล้วลงนู่นแล้วครับอุบลนู่นแล้ว
อุบลราชธานีอ๋อออกเส้นนี้เลยเนาะ
ครับ
โอ้น้ำเยอะจังไอ้พ่อครับน้ำลึกไหมเนี่ย
ลึกครับลึก <laughs> ลึก
ลึกเนาะ ถ้าถ้าเดือนเมษาเนี่ยมันแห้งหมดเลยเนาะครับ
ก็ไม่แห้ง
ไม่แห้งนะ
ก็เดือนน้ำมันก็ น้ำมันก็ท่วมมันก็ มีมงที่ลึกก็มีครับ
อ๋อมันพร่องอยู่บ้านแต่มันก็ยังมีน้ำอยู่ตลอดเวลาเนาะครับโอ้ดีจังเขามีสนามจัดประจำทุกๆปีเนาะ
ครับ
เขาจะจัดเฉพาะแปดฝีพาย
ครับ
อืม
สมัยแต่ก่อนก็ตำบลท่าม่วงมี เรือ สาม เรือเล็กเข้าใจมาจากสตึกแต่ก่อน
อ๋อ
สมัยก่อนมันมีเรือยาวเหมือนกัน
ครับ
เรือไม้ก็มีมันผุหมดนี่ก็เอาเรือเรือเหล็กยาวเขาจ่ายมานี่ก็
อ๋อหยุดแล้ว
นี่มาหยุด หยุดแล้ว
แต่ปัจจุบันไม่มีเรือแบบสี่สิบฝีพายห้าสิบฝีพายไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
เขาจะจัดเฉพาะแปดฝีพาย
ครับสมัยผมแต่ก่อนก็พายแต่แบบพวก
เรือโลหะนั่นเหรอ
ครับเรือใหญ่อะ
เรือใหญ่เนาะ
ไปแข่งสตึกแข่งตะตุม
สนุกเนาะแต่ก่อนอ่ะ
โอ้ได้ที่หนึ่งเหมือนกัน
อ๋อชื่อเรืออะไรตอนนั้นครับพ่อ
โอ้เรือสุพรรณทองครับ
สุพรรณทอง
หงฟ้าท่าม่วง
อ๋อหงฟ้าท่าม่วง
ครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเนาะ
ครับไม่มี
เสียดายเนาะน่าจะมีคง
ก็ไปตะตูมหมดเรือไม้มีแต่ โอ้โหยาวๆยังเรือเหล็กกินหมดนะ
อ๋อ ขนาดเรือเหล็กอะเนาะ
ครับ
พี่น้องประชาชนฝีพายก็อยู่ในชุมชนหมดเลยเนาะครับ
ครับผมก็อายุเยอะแล้วพอดี
ใช่ก็คือมันหมดวัยเนาะที่จะไปหมดสมัยก็มีรุ่นใหม่แต่ว่าเรืออันอันที่เขาอนุรักษ์อยู่ก็คือเรือแปดฝีพาย
<laughs> หมดสมัยแล้ว อันนี้เรือผู้ใหญ่สมควรหมู่หนึ่งมีสองลำเนี่ย
นี่สองลำ
เมื่อวานชนะทั้งสองลำเลยเนี่ย
เหรอ เก่งเนาะ ผู้คนเยอะไหมครับเมื่อวานไม่ได้มาไม่ทัน
โอ้เยอะครับ
เยอะเนาะ
มันทุกหมู่บ้านมาเลย
อ๋อ
วันนี้ก็หมู่บางบ้านก็ตกแกเขามามาไม่มา
ใช่ เยี่ยมจริงๆเนาะครับ โอ้แม่น้ำ
หาปูหาปลาก็พอได้อยู่ได้กิน
พอได้เนาะ
ครับบางคนก็หาขาย
อันนี้เป็นหมู่บ้านท่าม่วงเลยเนาะครับฝั่งนี้น่ะ
เป็นตำบลเอ่อหมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
ทางนู้นหมู่สิบเอ็ด
หมู่สิบเอ็ด
จากสี่แยกไปนู่นหมู่สิบเอ็ด
อ๋อเยอะ
อันนั้นผู้ใหญ่เทียม
ครับ
ทางนี้ผู้ใหญ่สมควร
เยอะมากเนาะหมู่บ้านนี้ก็ว่างเนาะ
ครับ
เวลาจัดงานทีก็ผู้คนก็เยอะมากเลยน่ะ อืม
อันนี้มันเป็นตำบลทะม่วง
ตำบลท่าม่วง
ครับ
ขึ้นอำเภอสตึก
ครับ อำเภอสตึกบุรีรัมย์
อ๋อ ปีนี้ชาวบ้านทำนาทำไร่ก็ได้ข้าวเยอะเนาะครับเนาะ
โอ้ก็พอได้อยู่ได้กิน
เพราะเพราะว่ามันไม่ท่วม
หน้าทางนี้ไม่ท่วมหรอกครับ
ครับ
เนี่ยมันมีเครื่องสูบขึ้นไปอ่ะ
อ๋อเหรอ
เครื่องสูบน้ำคลองอ่ะถ้าเรือทะม่วงก็มีสองน่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อมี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 น้ำสูบ
หน้ามองไปเห็นแพอยู่ข้างบนน่ะ
สูบขึ้นไปแจกจ่ายไร่นานะ
ครับ มันมีคลองไป
พ่อแล้วแล้วอย่างนี้เสียตังค์ไหมเวลาเราต้องการน้ำ
โอ้ก็ก็เสียครับ
เสียค่าค่าเขาเปิดให้น่ะเหรอ
ครับเสียค่าน้ำครับ
อ๋อ เสียค่าน้ำเนาะ
ครับ
อย่างนี้เราทำนาปรังได้เลยสบายๆเนาะครับ
นี่นี่ ปีนี้บางคนก็จะทำนาปรัง
อ๋อปีนี้ทำนาปรังเหมือนกันโอ้ดีจังเลย แสดงว่าเขาเปิดจะเริ่มทำการแข่งขันแล้วมั้งเนาะครับเนาะ เก้านาฬิกา
ยินหลานมันพูดว่าเก้านาฬิกา
ใช่งั้นอ่ะแสดงว่าเก้านาฬิกา
หลานพายเรือด้วย
แต่แต่พ่อเวลาน้ำไหลแรงๆมันไม่เซาะถึงพื้น
นี่นะอันนี้มันไม่ท่วมเลยครับ
เซาะไหม ไม่ท่วมเลยเหรอ
แล้วแค่ตรงยืนนี่ก็ไม่ท่วม
โอ้เหรอครับ
ถ้าถึงก็ถึงตรงนี้เนี่ย
อ๋อนั่นน่ะเนาะ
ครับ
โอ้ดีจังเนาะ
ไม่ท่วม ไม่ท่วม
แสดงว่าพื้นบ้านหมู่นี้สูงมากเลยเนาะครับเนาะ
ครับไม่เป็นไร
ดีจังเลยเนาะ
ไม่ท่วมเลยบ้านนี้
อยู่แบบสบายๆเนาะแต่แต่ปีที่แล้วมันท่วมไปยันนู่นอ่ะก็คืออาจจะมาน้ำมากน้ำมามากเป็นพิเศษเนาะ
ครับสบายสบาย ครับ
ก็เลยท่วม
ถ้าน้ำทุกปีถ้าไม่มามันก็เข้ามานี่มองไปมันก็ ทางนี้มันก็ไม่ท่วมเหมือนกัน
ครับผมอ๋อ
สายถนนนี่ก็ไม่ท่วมมันก็ท่วมไปอย่างนี้ไปนี่
ครับ นั่นคือบริเวณเขาที่จะท่วมก็มีแต่เลาะตลิ่งไปเนาะ
ครับ
โอ้ยดีจังเลยหมู่บ้านนี่เนาะอุดมสมบูรณ์เนาะครับเนาะ
ครับ
ฝั่งนู้นก็เป็นที่นาชาวบ้านเขาเนาะครับ
ทางนู้นมียูคาครับ
ยูคาหมดเลยเหรอของของใครยู
ก็มองถึงยูคาเลย
ยูคานี่ของของมีเจ้าของมีเจ้าของบ่
มีครับ
มีเนาะ
ยูคาบ้านนี่แหละ
บ้านนี้เหรอเขาไปปลูกไว้
เขามีดินทางนู้นเขาก็จับ
ครับ
สมัยปู่ย่าตาทวด
อ๋อแต่แต่เขาไม่ได้ทำนาเนาะเขาปลูกยูคาขาย
ยูคา
อ๋อ
ยูคาก็ตันละสองพันกว่าแล้วตันละพันสองแล้ว
ครับ ครับผม โอ้ดีจัง
ขายไหนขายจุพลเนี่ย
ครับปีนี้พ่อได้ข้าวเยอะไหมครับ
ไหนครับ
ได้ข้าวเยอะไหมปีนี้พ่อตัวพ่อเองน่ะ
ก็พอได้อยู่ได้กิน
พอได้อยู่เนาะ
ครับ
อืม
พอได้อยู่ได้กิน
อุดมสมบูรณ์หมู่บ้านนี้เนาะครับเนาะ ดีจังเลย โอ้มีเรือตั้งหลายลำเฉพาะหมู่นี้ทั้งสองลำเนาะครับ
ตำบลท่าม่วงทีนี้เรือแต่ก่อนไม่เยอะทีนี้เขากระตุ้นให้ทำมันเยอะเลย
อ๋อ เขามีงบประมาณของใครมาดำเนินการจัดการหรือว่า
โอ้นี่แหละงบประมาณสภาเลย
อ๋อสภาเหรอ
ครับ
อ๋อก็คือเกี่ยวกับ กีฬาภายในเลยเนาะครับเนาะ
ครับครับ
มิน่าถึงจัดเฉพาะภายในเรือ
สภา
เอ่อเรือ
สภาเขามาจัด
อ๋อ
ถ้าสภาไม่จัดก็หมู่บ้านจัดแล้ว
ครับ
ถ้าสภาไม่ทำเคยทำแล้วก็ต้องทำ
มันทิ้งไม่ได้เนาะครับเนาะ
ทำทิ้งไม่ได้
ใช้ฝีพายก็ชาวบ้านชาวบ้านนี่เลยไม่ได้จ้างใครมาเนาะ
ครับไม่ได้เอาบ้านอื่นมา
อ๋อ
มาพาย
เหมือนว่าชาวบ้านชุมชนแข่งกัน
ถ้าบ้านอื่นมาพายเขาก็ต้องประท้วงอีก
ครับอ๋อเขาประท้วงเนาะ
เขาไม่เอา
อืม ก็เป็น
ว่ากีฬาไม่จริงใจไม่อะไรอีกว่า เขาจะว่าผู้ใหญ่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อีก
อ๋อเขาเลยเฉพาะเอาชุมชน
อืม ครับชุมชนในบ้านอ่ะใครชนะก็ชนะไป
ใน ดีเนาะ
<laughs> ครับ
ใช่ใครชนะก็ชนะไป
นี่ก็ว่ากีฬาแท้เนาะ
นั่นแหละก็กีฬา
ถ้าบ้านอื่นมาพายเลยก็ว่ากีฬาไม่แท้
ใช่เออพ่อพูดมีเหตุผลมากเลย
ครับ ครับ
สุดยอดเลยเนาะ
ครับ
คือถ้าเอากีฬาเอาเอาบ้านอื่นมาพายมันก็ไม่ใช่กีฬาเนาะ
ครับครับ
โอ้ขอบคุณคุณพ่อมากที่ได้คุยได้เล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังสมัยแต่ก่อนก็แข่งตลอดเนาะครับเนาะยุคดั้งเดิม
แต่ก่อนแข่งเรือใหญ่เนี่ยปล่อยตรงนี้นู่นสุดน้ำอยู่นู่น
อ๋อปล่อยปล่อยทางนี้เนาะ
นี่ปล่อยแค่ตรงนี้
ครับแล้วก็ไปสุดนู่นเลย
เอานู่น
โอ้ ในอนาคตคิดจะมีไหมพ่อที่จะเรือยาวหรือไม่มีแล้ว
โอ้ ไม่มีครับผู้ใหญ่ก็อยากได้อยู่ยันชาวบ้านเขาไม่ชอบ
แต่ว่า ครับผมแต่ก็เลยเอาอันนี้ไว้ก็โอเค
อันนี้แบบว่าเรือส่วนตัวเขาก็ทำ
โดยส่วนตัวเนาะ
จ้างเขาจ้างช่างมาแต่ อะไรมาแต่ คิดบุญไหม
มาดูแลมาทำมาขุดมานี่ให้นะ
ก็มีไม้พวกไม้ไอ้
ช่าง อ๋อ
เขามีเครื่องเขามาเลื่อยเป็นแผ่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 น
ครับ โอ้
พวกไม้สัก
ครับช่างเขามาต่อเติมให้แล้วก็ แล้วแล้ว
จ้าง จ้างช่างเขาก็สองหมื่น
สองหมื่นเลยเหรอ โอ้โห
สองหมื่น
อ๋อเหรอครับผมพ่อเนาะเดี๋ยว ประมาณเก้าโมงคงจะได้ดูบรรยากาศเนาะ
ครับ
ขอบคุณพ่อมากเลยนะครับที่
ครับอยู่ไหนครับเนี่ย
เนี่ยอยู่สุรินทร์นั่นแหละแต่ก็อยากจะมาดูบรรยากาศนะครับผม
อ๋อ
โอเคเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอ้ยสนามดีมากเลยสนามสะอาดสะอ้านดีอ๋อ
เยอะนี่นี่ไม่ท่วมนะเนี่ย
อ๋อ
ถ้ากระท่วมเนี่ยสายต่ำๆไปนู่น
ครับ ดีจังเลยเนาะ อืมสุด
ถ้าท่วมท่วมทั้งนู่นเลย แต่นี่ไม่ท่วมหรอก
อ๋อ ครับ
ไปหมด
เนาะถ้าท่วมนี่บ้านท่วมท่วมหมดเลยเนาะครับ
ครับ
โอ้สูงมากเลยหมู่บ้านนี่น่ะ อืม
ท่วมท่วมเขตบ้านเรือสีต่ำๆ
บ้านท่าเรือมันจะต่ำกว่าเนาะ
ครับ
อืม
บ้านเรือก็ท่วมพูดเลยติดวัดติดอะไรนู่นอ้อมวัด
ครับ แสดงว่าบ้านท่าโมนี้อยู่สูงมากเลยเนาะครับเนาะ อืมเยี่ยมเลยเนาะดีจังเลย
เสร็จเสร็จข้าวเสร็จน้ำเขาก็จัดประมาณนี้แหละ
เสร็จข้าวเสร็จน้ำเขาก็จัดประมาณพฤศจิกา
ครับครับ
พฤศจิกากฐินเสร็จแล้วบอกกฐิน
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเนาะ
ครับ
ทุกวันใครเป็นเจ้าอาวาสน่ะ เจ้าอาวาสใครเป็นทุกวันนะครับ
โอ้ ปีแล้วมาชายหมู่หนึ่งนี่แหละเป็น
อ๋อ
ปี ปีหลังนี่ก็หมู่สิบเอ็ด
ครับผม
ดึงไปดึงมาคนละที่
อ๋อ
พ่ออีกปีใหม่
จัดงานใหญ่ในหมู่บ้านนี้น่ะจัดงานย้ายใหญ่เวลาจัดทีน่ะ
บุญหลวงพ่อนะมีหมอลำอีกก็ว่ากี่คืนสามคืน
สามคืนเลยเหรอ
ครับคณะ
ใช่ทำไมเขาจัด
มีแต่คณะใหญ่ๆเลยมาแล้ว
เขาก็ฟรีนะไม่ได้เก็บตังค์เนาะครับ
ไม่ได้
ทำไมหมู่บ้านนี้ใจดีแท้
ไม่ได้เก็บตังค์
โอ้เวลามีงานที่ปีใหม่เนาะ
ปีใหม่นี่แหละครับ ครับ
โอ้พ่อเกิดหรือเปล่าหรือเปล่า
ครับครับ
ดังเนาะ
ครับ
ท่านเป็นคนมีเมตตาเนาะ
ครับ
อืม ดีจริงๆเลยเขต
รับก็จ้างไว้แล้วครับ
จ้างแล้วลองหมอลำ
จ้างไว้แล้วทำจ้างตอนนี้ไม่ได้หรอก
ใช่เออพ่อพูดมีเหตุมีผลมากเลยถ้าจะมีงานต้องเตรียมการไว้ล่วงหน้า
เรามีทุกคืนครับ
มีทุกคืนเนาะ
ตอน ครับก็ถ้าตอนอย่างนี้ก็ต้องมีพวกกระตรึมพวกอะไรมาเลย
กลางวันใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ยทำไมหมู่บ้านเขาเข้มแข็งจังเลยเขาจะมีการเตรียมแสดง
เขามีไอ้แบบ ที่ทำบุญทำอะไรครับโรงทานนะครับ
โรงทานใช่ไหมครับ อ๋อมีโรงทานด้วยโอ้ดีจริงๆกลางคืนก็มีหมอลำชมฟรี
ครับ
โอ้
ได้ยินก็ว่าเจ้าชนะอะไรวะมันถมบ่
ปฐมบอก
ครับ
หมอลำบ้านนี้จัดมีแต่หมอลำใหญ่ๆคณะใหญ่ๆเนาะครับเนาะ แล้วก็ เออไม่เหมือนเหมือนเหมือนให้ดูฟรีหรือเปล่าผมก็
ก็ดูฟรีครับ
ดูฟรีเนาะ
สบายบ้านทม่วงไม่เป็นไรไม่มีคนตีกันเลย
ใช่
ดีครับ
ไม่มีคนตีกัน
เหมือนจัดแข่งเรือไม่มีไม่มีเลย
อ๋อเขาคุมงานได้ดีมากเลยเนาะครับเนาะ
ครับไม่เป็นไรเลย
อืมสงสัยจะเริ่มละมั้งพ่องั้น
บุญใหญ่ก็ไม่เป็นไร
บุญใหญ่ก็ไม่เป็นไรเนาะ โหสุดยอดเลยเวลาคุมงานจัดงานได้ดีมากเลยหมู่บ้านนี้เนาะ โอ้เยี่ยมจริงๆเลย อืมมหาชาติก็จัดดีได้สวยงามเนาะแบบ
ครับ
ดั้งเดิมเลย
ครับ
เวลาจัดบุญมหาชาติบุญพระเวทเนาะครับเนาะ อ๋อ ดีจริงๆเลย
ก็ก็ประมาณหลวงเลยครับ
หลวงเนาะ
ครับ
ทำไปถึงไหนครับไกลไหม
นู่นแหละมองเห็นขาวๆนู่นน่ะ
อ๋อนู่นสุดๆนู่นเนาะครับเนาะ
นู่น
อ๋อ อืม
จากนู่นเขาก็ทำเหมือนกันนู่น
ครับอ๋ออืม
เรือเรือว่าเร็วๆชนะแล้วเมื่อวาน
ชนะเมื่อวานชนะแล้วสองทั้งสองลำเลย
ครับเรือเรือตกรอบไป
<chuckles> เหรอ
หนึ่งแล้วไอ้ ถ้าตกรอบแล้วไปหนึ่ง
ครับอ๋อ
ยังอยู่ลำหนึ่งเนาะ
วันนี้นะนะ คงมันน่าดูเนาะครับเนาะมันลดค่าใช้จ่าย ไม่ต้องสูงมากหรือเปล่าเนาะ อ๋อเป็นงบประมาณของสภา
สภา
อืมอืม
เดี๋ยวปีนี้ได้ยินก็พูดว่ารางวัลที่หนึ่งเท่าไหร่หนึ่งหมื่นมั้ง
ใช่ถ้าก็ต้องก็ต้องจ่ายด้วย
ครับ
สองพัน
เชียเทียบท่าพันหนึ่ง
ครับ
ถ้าแพ้ก็สองพัน
อ๋อ
เป็นสามพัน
โอ้
เอาเรือเขตตาตูมมามาเล่นด้วยนะ
อ๋อเออแต่ก่อนเขาเอาเรือภายนอกมาด้วยเนาะ
มาหลายลำอยู่
ครับ
ท่าตูมอำเภอรัตนบุรีมา
มาถึงนี่เลยเหรอ
มานี่แหละ
อ๋อแล้วต่อจากนั้นเขาก็เลยยกเลิกไป
หยุด หยุดมาสองสามปี
อ๋ออืม ดี
เยอะแล้ว
อ๋อ
เขาก็ทำมาเรื่อยครับ
ครับ อืม อืม ดี
ได้รับได้นอนหมด
<chuckles>
น่ะ
อ๋อนู่นไงจุดปล่อยเนาะ
เอาล่ะต้นไม้มองเห็นน่ะ
ครับผมโอ้อืมโอ้นิดหน่อยเหมือนกันเนาะ
ครับ
อ๋อใช่อันตรายมันเวลานั้นก็เอาไหวก็ก็จะได้ ได้ได้โอกาสมากกว่า ลำอื่น
สวดมากนะ คนบ้านอื่นมาหากินเขตผมเยอะนะ
มาหากินได้เหรอ
โอ้ มันมีเรือใส่เรือมาหากินมาจากสตึกก็มีมา
อ๋อ
ทั้งนู่นแหละ
มาหาปลาเนาะ
หาปลา แถวแถวบ้านเขาไม่ค่อยหากินเท่าไหร่หรอก
อ๋อ ครับ
หากินห่างๆบ้านอื่นมา
เหรอ
บางทีก็ปลาตายจนมันเน่า
บ่ครับ
มันเล่นยาเล่นอะไร
อ๋อเหรอเขามียามาแบบเบื่อให้มันตายเนาะเอ้ยมันช็อตมันบ้างอะไรบ้างใช่ไหมครับ
ครับใช้ยาให้ปลามันวิ่งถูกมองถูก
อ๋อ
บ้านอื่นนะ
เออ
คือปลามัน ปลา
ครับ
ปลาใหญ่ๆยังตายอ่ะ
อืมแสดงว่าใช้ยาแรงเนาะ เขาไม่ห้ามเหรอครับผู้ผู้เอ่อ
ก็
ผู้ดูแล
เขาก็บอกอยู่ถ้าเห็นก็ให้กระซิบกัน
บอกบอกเตือนเตือนกันเนาะ
เขาก็รู้อยู่แล้วว่าคนบ้านอื่นมาหากินแบบ
เพราะ เพราะว่าคนบ้านเราก็รู้จักหน้าคุ้นตากันประจำ อ๋อ อืม โอ้ดีจังเลยหมู่บ้านนี้น้ำอุดมสมบูรณ์ตลอดเลยเนาะครับ น้ำมีตลอดเลย
บ้าน
ผู้คน
ทั้งเขมรทั้งลาวเลย
ผสมผสานกันเนาะ
ซวยก็รู้จักเหมือนกัน
มีเหรออ๋อเหรอ
พูดภาษาซวยผมก็หูเหมือนกัน
เออนั่นน่ะสิเลยพอพูดฟังภาษาสวยรู้บ่
รู้
ดีจังเนาะ
บ้านนี้เลยบ้านซวยอยู่นี่
อ๋อบ้านสวยอยู่นี่เหรอ
บ้านพิมานพงเงินมีช้างเยอะๆ
อ๋อที่มีช้างเยอะๆเนาะ เออใช่หมู่บ้าน
บ้านนี้ก็มีเหมือนกันนี่ช้างเนี่ย
ช้างนั่นเหรอครับ แถบนี้ก็มีช้างเยอะเหมือนกันนะครับบริเวณหมู่บ้าน
ครับเยอะเหมือนกัน
อ๋อ
เนี่ยครับลงไปนี่มีแต่เขาทำโครงช้างอยู่ซ้ายมือซ้าย
เป็นหมู่บ้านช้างอะเนาะ
ครับหมู่บ้านช้าง
ไม่น่าล่ะสตึกก็มีช้างมากมายนะจริงๆน่ะ
ครับ
แต่แต่ว่าไปขึ้นชื่ออยู่ที่บ้านตากลางเนาะ
ครับ
อันที่จริงเขตเนี่ยช้าง สวยๆมากมายเลยเนาะ
ครับ
อืม ทีนี้คนก็ไปรู้จักแต่บ้านตากลางบ้านตากลางไว้ช้างเยอะจริงๆหมู่หมู่บ้านหมู่บ้านนี้เยอะก็เยอะเหมือนกันนะ
บ้านกลางก็
บ้านท่าลาดแล้วหมู่บ้านที่พ่อว่าอะไรนะบ้านแถวๆเมื่อกี้น่ะ
บ้านไหน
นี่บ้านแถวๆนี้น่ะที่มีช้าง
อ๋อบ้านพุนเงิน
ก็ช้างเยอะเนาะครับ
ครับ
อืม
ช้างเยอะ นี่ตำบลสมวงนี่ก็มีเยอะเหมือนกัน
ครับช้างอะเนาะ จริงแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ไปเหมือนว่ามีชื่อเสียงด้วยเนาะแต่เขามีช้างประจำบ้านเขามากมายช้างสวยๆนะช้างแถวๆนี้น่ะ
ครับ
เห็นเขาเอาไปเห็นนาคบ้านพรหมเทพน่ะ ช้างสง่าช้างใหญ่อ้วนพีด้วยช้างสวยๆ อืม
นี่เรือ เรือผู้ใหญ่สมควรเนี่ยมา ไปแข่งที่รัตนะก็มี
บ่ชื่อเรืออะไรครับ
ก็
ผมก็จำชื่อไม่ค่อย
คือเรือไอ้ ผมก็ลืมชื่อแล้ว
คงเพสมควรน่ะเนาะ
ครับแต่
แกก็ไปทั่วเหมือนกันนะงั้นน่ะ
ก็เขามีผู้ใหญ่โตผู้ใหญ่เขารู้จักกันเขา
อ๋อ
อยู่นู่นน่ะ
เราก็เลยดึงกันไป
ครับอำเภอรัตนบุรีน่ะ
บ้านอาญานี่ไปไหมล่ะวันที่สิบสิบห้านี่จะถึงแล้วนี่
ไหน
บ้านบ้านบ้านอาญารัตนบุรีตำบลน้ำเขียวก็มีนะครับ
ก็ยังไม่รู้ครับ ยังไม่รู้
อ๋อ วันที่สิบห้าวันนี้สิบ
รู้เขาจะไปได้ยินเขาพูดว่าไปบ้านอะไรวะ
นั่นแหละนั่นแหละมั้งสสนามเดียวกันหรือเปล่าคือทางนี้
ไปบ้านทลาดหรือเปล่า
อ๋อท่าลาดมีเหรอโอ้ท่าลาดยังไม่ถึงไม่ใช่เหรอครับที่เขาจัดทุกปีทุกปีเนาะ
ก็รู้เขาจะเอาเรือภายนอกอะไรก็ไม่รู้
ใช่ใช่
ครับ
หรือเปล่าเนาะ
ครับ
บ้าน
รัตนธรรมีเขาก็ต้องมาถึงนี้เหมือนกัน
อืมบ้านท่าลาดมันจะมีจะมีตรง ตรงนั้นเนาะที่เขาจัดประจำทุกปี แต่ว่าเขาจะเอาเรือภายนอกหรือเปล่าอย่างที่พ่อบอกเหมือนหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะครับ
ครับ
เออเขาจัดบ่อยประจำทุกปีเลยมีมีมีผู้หญิงพายด้วยแม่บ้านน่ะ มีปีหนึ่งไปดูโอ้ยสนุกสนานมากเลย
อันนี้ก็แม่บ้านพายเหมือนกันเนี่ย
บ่
พายเรือหาปลา
ครับใช่ใช่แต่แต่สนามท่าลาดกับสนามเนี่ยสนามนี่สวยสวยมากเลย
ครับ
สนามท่าลาดมันไม่ใช่น้ำมูลมันเป็นน้ำแบบเหมือน
น้ำน้ำตะนบ
ใช่ใช่
น้ำเขื่อน
น้ำเขื่อน ทีนี้ เอ่อเปรียบเทียบกับสนามนี่น่ะอันนี้สวยมากโอ้เขาจุดนั่นแล้วนะมั้งอืม มันไปยานนู่นเลยเนาะครับเนาะ
อุบลนู่นแหละครับ
อืมอุบล
เห็นมันไปทั่วมา ศรีนรินทร์วะ
ใช่ใช่
<laughs>
วารินชำราบอะไรนั่นแหละเนาะ
ครับสนามโคราชเยอะนะ
อืม ครับ โอ้ไปไกลจังเลย
โคราชมันอยู่ทางนี้มันก็ลงมาจากนี้มานี่เลย
ครับผม อืม ด้านนั้นก็มีป่ายูคาทั้งนั้นเลยแสดงว่าป่ายูคาราคาดีเนาะครับพ่อ ราคา ราคาดีเนาะยูคา
ถามผมถามผู้เขาขายเมื่อวานก็ พันสอง
พันสอง
ครับ
ตันละพันสอง
ครับ
โอ้ มีหน้าแถบหลังหลังด้านมีแต่ยูคาทั้งนั้นเลยเนาะเขาไม่ยอมปลูกอันอื่นๆเลยน่ะ
ยูคามันราคาดีกว่าข้าวเนาะ
อืม ครับ แต่
ทำนาปีหนึ่งสู้ขายยูคาไม่ได้แต่ยูคาเยอะๆ
สมมติว่าเราเราทำยูคาปุ๊บเราไม่ต้องตัดให้มีคนไปไปซื้อต่อจากเราได้ใช่ไหมครับ
ได้
อ๋อแบบเขามาประมูลเอาว่าให้กี่ตันเอ่อตันให้กี่บาทกี่บาทเราก็ขายไปแล้วคนที่ซื้อต่อก็ไปขายเอากำไรต่อไปใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ๋อ สมมติว่าพ่อมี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 พนักงานมีทีมงานตัดพ่อมาซื้อผมเอ่อให้ผมเอ่อเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นบาทพ่อก็ไปขาย
ครับ
อีกได้ราคาอีกส่วนหนึ่งเนาะ
ครับ
อ๋ออะยังไงดีก็ว่าถ้าถ้าเกิด
ก ไอ้ไอ้คนซื้อจากนี้ไปเนาะ
ครับ
นายคาลุงน้อง
เออ
นายคารามัน
ครับ
คารามันตัด นายคารามันรถวิ่งมามาขาย
อืม ครับ
ครับ
อย่างอย่างนั้น
ก็ แกก็ได้บ้างไม่ได้ได้อยู่แต่ได้ไม่เยอะ
อ๋อได้ไม่เยอะ
ครับ
สมมติว่าผมมีมีมีอยู่สามไร่อย่างเงี้ยเอ่อพ่อก็มาตีราคาให้ผมเหมือนเหมาเลยใช่ไหม
ครับครับ
เอ่อว่าอันนี้ขายได้ไหมราคานี้ราคานี้เอ่อเพราะผมก็ไม่ต้องไม่ต้องไปไปตัดเองเนาะแต่ผมก็แค่ได้ตังค์จากพ่อมาพ่อก็เอาเงินที่ส่วนนั้นไปขายก็แบ่งลูกน้องแบ่งค่าน้ำมุกน้ำมันไปใช่ไหมครับผม
ครับ ครับ
อ๋อ แต่แต่ถ้าเราตัดเองปลูกเองมันก็อีกราคาหนึ่งเนาะเราเราได้เต็มเต็มเนาะครับ
ครับ
ส่วนส่วนส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาจะ ปลูกเองตัดเองหรือว่ามีคนมาเหมาเอาไป
ก็ เมาอ่ะ
เหมาเอาไปเนาะ
บางคนเขาปลูกขายเลย
อ๋อปลูกขายเลย
ครับ ถ้า ถูกราคากันก็ ขายไปเลย
อ๋อขายไปเลย อย่างอย่างผมก็ผมขายอย่างปลูกอย่างเดียวเนาะ
ครับ
ผมไม่ต้องไปตัดหรอกเดี๋ยวพ่อก็เอาทีมงานลูกน้องพ่อออกมา
ครับ
เอ่อตัดไปเอง
ครับ
อ๋อ
บางทีก็ไม่อยากขายให้ตัดให้ก็ได้
อ๋อเหรอ
ครับ
เหมือนเหมือนว่าจ้างจ้างทีมงานพ่อลูกน้องพ่อมาก็ตัดให้ผม
ครับ
ผมคนไปขายเองเงี้ยเหรอ
ครับไปขายให้
อ๋อเหรอ ผมขายให้ด้วยเลย
ครับเอาไปขายให้เลย
ครับ
ได้กี่ตันกี่ตันก็
ก็หัก
อยู่ในบินเลย
อ๋อในบิน
ครับ
โอ้มีหน้าแล้วก็ปลูกยูคาเต็มหมดนะพ่อเนาะ ราคาดีกว่าข้าวจริงๆเนาะ ทีนี้กี่กี่กี่เดือนมันสามารถขายได้นะพ่อ
โอ้ยูคาเนี่ยเนี่ยไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนี่จากที่สองสามปีมันก็
ครับ เออ ได้แล้วเนาะ
เกือบได้ได้แล้วครับ
ได้แล้วเนาะ
ครับ
แต่ก่อน ต้องลำต้นใหญ่ๆแต่ปัจจุบันไม่ต้องลำต้นใหญ่ก็ได้เนาะครับ
ครับได้หมด <laughs> ไม่เลือก
ได้หมดเลยอ่ะ เออไม่เลือกไม่เลือกไซส์หรอกต้นเล็กต้นใหญ่ขายได้หมดเลยเนาะโอ้โรงงานเขารับหมดเลย
ได้หมด
ครับ ดีจริงๆเลยเนาะได้ความรู้มากเลยได้คุย
นี่ในงานประจำปีตำบลทะม่วงเนี่ยก็จัดหลังอำเภอสตึกงานแข่งเรืออำเภอสตึกเสร็จก็
กับพ่อ อืม
ตำบลทะม่วงก็ตัวนี้ก็ต่อ
อ๋อ ครับ
ครับ
อืม
หลังหลังสตึก
หลังสตึก
สตึกก่อนอาทิตย์หนึ่งนะ
ครับ
ทั้งนี้ พอดีอาทิตย์หนึ่งจัดทางนี้
อืม ดีมากเลยจัดงาน
โอ้สตึกก็เยอะนะเรือมีเรือยาว
ครับผม อ๋อ อืม ดีจริงๆเลย
อยากก่อสร้างอิฐปูนอย่างงี้ก็ไม่ยากเลย
อืม อ๋อนี่ไงทรายเนาะ
ครับเอาทรายเจ้าของก็ได้ไม่ต้องซื้อ
ทรายนี่
ครับ
อย่างดีด้วยเนาะครับทรายน่ะ
ครับไม่ต้องซื้อเลยครับ
ครับผมแสดงว่าบริเวณแถบแถบนี้มีแต่ทรายทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับ นู่นล่ะเขาสูบตรงนู่นเขา
ของใครสูบ
สูบตรงนู่น
สูบขายเหรอ
รองนายกศักดิ์
อ๋อเหรอ
โอ้สจศักดิ์สาลงาม
อ้าวเขาเขาเอาของไปขายของส่วนส่วนตัว
โอ้เขาไว้เขาประเมินได้
ประมูลได้เหรอประมูลได้เนาะ
ครับครับครับ
อ๋อเหรอแต่แถบนี้ชาวบ้านก็ไปเอาเองได้โดยไม่ต้องซื้อไม่ต้องขายเนาะ
ข้างบนก็มีข้างบนก็มีประเมินได้
ครับ บ้านเราก็ดีเนาะมี
ถ้าถ้าสูบมันดีมันเป็นน้ำลึกน่ะ
ครับ
ถ้าไม่สูบเดี๋ยวก็หาดมามันก็ มูลมันเป็น
อืม
เหมือนกันกระแทนาแล้วมันไม่ไปให้
อ
<laughs> มันตื้น
ืมครับ
อันนี้เขามาลองมูลนะโครงการนี้
อืม โครงการเหรอลอกหรือยังครับ
เนี่ย
อ๋อ
เห็นทรายปูนปูนก็ลอง
นี่นี่น่ะเหรอเขาลอกไว้ใช่ไหมครับ
ครับลอก ลอกมาสามสองปีแล้ว
อ๋อเหรอครับแล้วอย่างนี้เราไปเอาทรายมาทำบ้านก็ได้เนาะ
ครับไม่เป็นไร
โอ้ดีจังเลย
ลงมูลลงหมดเลย
ครับ มีโครงการลอกตลอดเนาะ
เนี่ย
ครับ
ทางวัดป่า
แถบนู้นเนาะ อ๋อทางวัดป่าเนาะ อืม ดีจริงๆเลยบริเวณเขาสนามสวยดีแท้เลยแบบว่า ไม่ไกลไม่ใกล้เนาะดูได้ระดับสายตาทีเดียว
อันนี้ของผู้ใหญ่สมควรนี่เขาเช่าของบ้านบ้านตาดบ่อมาเนี่ย
อ๋อเขาเช่ามาเหรอตัวนี้น่ะ
เนี่ยไอเรือนี่
ครับผมเรือเนี่ยน่ะเหรอ
ครับขายมีทุกอย่างของอยู่ของกิน
อ๋อก็เราสามารถสั่งอาหารได้เลยเนาะ
ครับ
อ๋อ
ทำอาหารทุกอย่าง
อืม อืม
เช่าของผู้ใหญ่บ้านโอ้ผู้ใหญ่บ้านตาด
เขาเช่ามาเนาะ
ครับ
แพงไหมเนาะ
แต่ก่อนมันอยู่ในซีนะ
ครับ
ไม่มีคนซื้อกินมาทางนู้นมันก็
อืม ก็เลยย้ายมาทางนี้เนาะครับ อืมไปหามาด้วยบอกไปหาที่ไหนครับ
นู่นทุ่งนาเลยครับที่เขาเกี่ยวเสร็จแล้ว
อ๋อ อ๋อเขาให้ฟรีๆไม่ต้องซื้อเนาะ
นี่วัวของวัวผมอยู่ตรง
กี่ตัวครับ
แต่ก่อน โอ้ยอยู่สามตัว
อืม อืม อ๋อเขาจะไปไปไอวัว อ๋อนู่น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 เดี๋ยวก่อนตาลง
เออ นั่นนะมันหล่นแล้วนะ
ลง นี่เก็บไว้ก่อนเสียดาย อ๋อ
ที่สาม
มีวัว สามตัว
แต่ก่อนมันมี ขายไปสามตัวแล้วมันแม่แม่มันมันเป็นไงมันมันออกลูกมาแล้วมันตกอันนี้แหละ
อืม
มันออกจากดากอันนี้มันนะ
ครับ เป็นวัวพันธุ์บ่
วัวพันธุ์
วัวพันธุ์
รามัน
อ๋อรามัน ใช่เนาะราคาสูงมากเลยเนาะ ได้ย่างงามงามน่ะ
วัวราคาวัวทุกวันราคาไม่ดีว่ะ
บ่ราคาตกใช่ไหม
ครับ
อ๋อมีหน้าได้ข่าวว่าบัวราคาตกเห็นบ่นหลายๆเจ้าเหมือนกัน
ยังไงดอกนายก
บอกว่า
นายกไหนก็นายกนั้นแหละ
เนาะ อืม
เห็นว่านายกก็ว่าสูงอายุได้กินเยอะๆโอ้ยไม่เชื่อเลย
อืมไม่เชื่อหรอกเนาะไม่ได้หรอก
อืมหาเสียงนี่มัน
ตอนหาเสียงก็แบบหนึ่งเนาะ
ครับ
พอตอนเป็นก็ไปแบบหนึ่ง
อืม
อืม แสดงว่า วัวก็ราคาตกทั่วไปเหมือนกันงั้นอ่ะเห็นคนบ่นเหมือนกัน
ผมยอมเหมือนกัน
อืม
เวลาหาเสียงโอ้ทำได้ทำอะไรครับครับ
อืม พ่อไม่ไปดูเหรอไปดูไหม
ดู
ดูนี่ก็ได้เห็นเนาะตรงนี้แหละ โอ้บ้านผู้ใหญ่เขาดำเนินการจัดการหมดเลย เอาเรือไม้สักด้วยเหรอเนี่ย อืม อืม
โอ้พวกเขามาทำเรือคดมาเขาจ้างมายาโซมาทำ
อืมอ๋อยโสธรใช่ใช่เขา
ช้างยา ช้างยาโซครับ
อ๋อ
นี่มาทำเรือพญาสมควรหน่อยช้างยาโซ
ครับ
หมู่บ้านเขตนี้ก็ทำเยอะนะเรือใหม่ๆนะหลายลำอยู่บางคนก็
อืม อืม
เรือบ้านวิ่งเมื่อวานก็ตกรอบเพราะเรือใหม่นะ
อืม อ๋อ
มันอยู่กับสีคนสีพายหรอก ถ้าสีพายดีกำลังดีก็
อ๋อ อืม อืม โอ้ท่าเรือนาวา
เรือนาวายังอยู่
ยังอยู่เหรอ
ถ้าเรือเย็นเจี๊ยบนี่แพ้หมู่หนึ่งไปแล้วจบรอบแล้ว
อ๋อแสดงว่าชิงอันดับรองรองมาสิสองสามอะไรเงี้ย
ไปนู่น ถ้าเรือยังอยู่อันหนึ่งอะ
อืม
โดนยางนารายก็ยังอยู่นะ
โอ้ อืม แต่ก่อนไม่มีให้มีทุกบ้าน
ครับ
โอ้ดี ผู้ใหญ่สมควรเนี่ยน่ะเหรอ
ครับ
อืม เขาพายเก่งเลยเหรอ
ก็ จักมันเก่งเก่งพายแบบว่า
อ๋อ เนี่ยเขาประกาศชื่อเนาะ
พระเจ้าราชาก็นี่เรือหมู่หนึ่งเลย
อ๋อ เรือหมู่ที่หนึ่ง
ครับสองลำชนะ
สอง
ชนะจนได้ลอยลำแล้วอยู่แล้วนะ
อืม
ดูไปเจอบ้านบ้านไหนมันนี่
เก่งจริงๆ เขาก็อาศัยทีมงานฝีพายชาวบ้านเรานี่แหละเนาะ
ครับ
อืม ใช่เนาะ จริงๆแหละ เออเนาะ
มันเนี่ยโอ้กินยาอะไรก็กินจนไม่รู้
ไปทำอะไรมาไปเป็นอะไรมาถึงได้
ฮะ โอ้ไม่ได้เป็นอะไรมันแก่แล้วมันก็
ใช่เนาะ
ยังว่านะครับ
บางทีมันก็เสื่อมไปตามวัยเนาะ
ครับ
จริงแหละ แบบเราเดินเยอะไรน้ำหนักเราบางทีมันก็ มันก็มีการเสื่อมไปตามวัยเนาะพ่อเนาะ อ๋อ บ้านเราอาศัยเดินแต่เด็กๆด้วย มันก็สะสมมาเนาะ อืม สงสัยเริ่มเวลาแล้วล่ะ
นู่น
บอก
มีแต่ไกลๆเลย
อ๋อ
สกลนครเลย
โอ้ยไปไกลจังพ่อ
พระธาตุพนมเลยสอง
มีลูกกี่คนนะครับขอโทษที
นะครับ
มีลูกกี่คนนะครับ
ผมมีแต่ลูกสาว
ลูกสั่งมาเลยบอก
ครับ
อ๋อลูกชายเลยไม่มีสักคนหนึ่งเลย
ไม่มี
อ๋อ
มีหลานมาคนหนึ่งเป็น หลานพายเรืออยู่ <laughs> ศึกมา
อืม อ๋อเหรอ ศึกศึกศึกจากพระศึกจากเนนศึกจากพระ
<laughs> ศึกมาเมื่อกี้ <laughs> ศึกพระจากพระมา
อ๋อก็อายุก็เยอะแล้วยี่สิบกว่า
ครับ
อายุยี่สิบกว่าเนาะ
ครับพระมา <laughs> ผู้ใหญ่ไปขอร้องมามาช่วยครับ
เรามาช่วยเขาเหรอ อ๋อ เขาพายลำไหนอะ
ก็นี่แหละพวกกันตกรพวกไอ้ศรีราชาสองลำเนี่ยสลับไปสลับช่วยกันมาช่วยกันไปช่วยกันมา
อืม อ๋อช่วยไปช่วยมาเนาะ อืมโอเคนะพ่อขอบคุณนะพ่อเด้อเดี๋ยวลองลองไปดูทางนู้นบ้างเผื่อเขาจะได้เวลาแข่งแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวหาอะไรนั่นก่อนค่อยชมขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้กันเด้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะ สวัสดีครับ